เปลี่ยนอารมณ์ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าตำรวจไทยเนี่ยทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ผู้ต้องหาพาวิ่งออกกำลังกายทางลำบากแค่ไหนพี่ตำรวจบ่ยั่นจริงๆอ่า
ต้องวิ่งด้วยเหรอ
วิ่งด้วย
โอ้
ไปดูซิทุลักทุเลขนาดไหนดูภาพหน่อยฮะ
นอนลง นอนลง อะไรอยู่ในกระเป๋ายกมือขึ้น เอาลงไปกระเป๋ามาวางลง วางลงวางลงโทรศัพท์วางลง เอาลงไป
โหอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงแต่ภาพเนี่ยดูดิเหมือนวิดีโอเกมเลยอะ
ใช่เหมือนเกมอ่ะทำไมเหมือน
เกมที่แบบไล่ล่าอะไรสักอย่างนึงอะตำรวจกำลังไล่ล่าอะไรอยู่อะดูดิ แล้วดูดิจังหวะตำรวจบอกนอนลง
นอนลง
นอนลงแต่ว่าได้ยินเสียงตอนท้ายๆไหม
ว่า
พูดไป
อ๋อ
หอบไป
อ๋อแค่แขกเหนื่อยแล้วเออ
คือ ทั้งผู้ต้องหาตำรวจนี่คือลักษณะไม่ต่างกันเลยนะหลังจากหญิงผู้ต้องหาคดียาเสพติดพาพี่ตำรวจคนนี้วิ่งออกกำลังตามทุ่งนา ดูสิ
สงสารนะ
ตามข่าวบอกว่าวิ่งไปไกลมากบิว
กี่กิโล
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าไกลขนาดไหนผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าอึดจริงๆนะไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยสภาพของตำรวจเราจะเป็นแบบไหนดูสิดูสิโอ้โห
ก็หอบแค่แขกไงพูดแทบไม่ไหวอ่ะ
หอบแฮกๆเหตุการณ์นี้เป็นการไล่ล่าของผู้ต้องหาที่บ้านผืออุดรธานีนะฮะหลังจากสืบทราบว่ามีการมั่วสุมขายยาเสพติดที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือตำรวจก็ไปพบชายหญิงอย่างน้อยเจ็ดคนกำลังจับกลุ่มมั่วสุมยาเสพติดกันอยู่เลย
ค่ะ อื
ผู้ต้องหาเห็นตำรวจเป็นยังไงฮะ
ม ก็ต้องหนีสิจ๊ะ
แตกฮือเลย
อ่าเป็นผึ้งแตกรังไปเลยอืม
<laughs> วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะครับคนนึงเนี่ยอย่างที่เห็นอย่างในคลิปเลยก็คือตำรวจพาตำรวจทัวร์ทุ่งนา พาซะทัวร์ซะทั่วเลยนะวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะส่วนตำรวจเนี่ยก็พอๆกันนะดูบรรยากาศดูภาพเลยฮะ
ก็ วิ่งทางมันเป็นคันนาครับพี่วิ่งตามคันนาไปครับตามจับครับ ก็ไกลอยู่ครับเขาบอกให้หยุดครับเพราะว่ายังไงก็หนีไม่รอดครับ ครับก็วิ่งต่อจนกระทั่งน่าจะหมดแรงครับก็เลย หยุด
โอ้ยตำรวจ
แหม ตำรวจก็ยังหนุ่มยังแน่นรูปหล่อด้วยแต่เมื่อกี้มีหิ้วแหละมีหิ้วแหละ
ยังหนุ่มยังแน่น เออ <laughs> ทำไมคะน้อยใจเหรอคะหิ้วไม่ได้
เออ
ก็เขาแบบดูเกาหลีดูโอปป้า
ใช่ แหมเขาก็แค่หล่อกว่าหนุ่มกว่าพี่แค่นั้นเอง
อ๋อ
อืม
แค่นั้นเองเออ
แค่นั้นเอง นี่
นอกนั้นเราชนะทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> สายตายาวอะไรเงี้ยเราก็ชนะเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่น่าเลย อ้าวหญิงผู้ต้องหาพาตำรวจทัวร์ลงทุ่งเนี่ย
ไม่น่าเปิดประเด็น อ่า
ไปค้นเจอยาบ้าห้าเม็ดนะ
อ้าว
อ้างมีไว้เพื่อเสพแต่ว่างานนี้ตำรวจเนี่ยไม่ได้เหนื่อยฟรีนะบิว
อ่า
จับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเจ็ดคน
โอ้
ได้ยาบ้าเกือบแปดร้อยเม็ด
โห
ก็นำตัวไปดำเนินคดีทั้งข้อหาเสพแล้วก็ครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายนะจ๊ะ
โอ้ต้องโดนต้องโดนแล้วล่ะไม่ได้เหนื่อยฟรีเออ
เอ อ ไม่เหนื่อยฟรีไม่เหนื่อยฟรี
เออเออนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ